สวัสดีครับคุณป้าพาธรรมสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่มา ชมวิวด้วยกัน เจ๊ปุ๊กคนสวยสวัสดีครับยายพายยายพายสวัสดีครับ
เจ๊ปุ๊กคนสวยสวัสดีครับยายพายยายพายสวัสดีครับ
น้องวีสวัสดีครับแม่ทองใบสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแม่หมีสวัสดีครับ
น้องวีสวัสดีครับแม่ทองใบสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับแม่หมีสวัสดีครับ
พี่สุพี่สุจากนอร์เวย์สวัสดีครับ น้องหลาแสนดีพี่สุ
พี่ตูพี่ตูจากนอร์เวย์สวัสดีครับ
อ่ามา ตอนนี้ฝั่งยุโรปมากันแล้วครับฝั่งยุโรปแม่หมีญี่ปุ่นก็มานะครับ
มา ตอนนี้ฝั่ง
ขอบคุณสติกเกอร์เจ๊ปุ๊กคนสวยนะครับ
มา แม่ ก็มานะครับ
พี่สุรยาสวัสดีครับหลาแสนดีมากุง
คนสวยนะครับ
มากุงก็มา พามาชมไฟพี่สีบานสวัสดีครับพี่สีบานเริ่มที่สามนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะมากันรวดเร็วมาก <laughs> แป๊บเดียวแสดงว่าแต่ละคนนี่ อ่ามือถือ YouTube อยู่แล้วเนาะ
เร็วมากเดียว
เพราะสังเกตดูว่าตอนไหนที่เข้ามาเร็วแสดงว่าเพื่อนเปิด YouTube standby กันอยู่แล้ว พอเวลามีไลฟ์แล้วก็กระดิ่งใคร อ่าเด้ง ก็มากันก่อนนะครับแสดงว่า กระดิ่งดีกันมากๆเลยนะครับ อ่าผู้หญิงต้องแกร่งสวัสดีครับ Women Strong
ดีกันมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
แกงสวัสดีครับ
ติดด่านติดอะไรกันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเอาพอประมาณนะครับ
ครับ
ไม่ต้องเกี่ยวหญ้าเยอะเอาแค่พอประมาณแล้วก็เข้ามาได้เลยเพราะว่าผมไลฟ์แค่ไม่กี่นาทีนะรบกวนเวลาเพื่อนๆพอดีมาเจอสถานที่ที่มันสวยๆแล้วก็คิดถึงเนาะ อยากจะให้ดู ก็กะว่าจะรบกวนเวลาสักสิบห้านาทีครับไม่เกินยี่สิบอะ มาชมตรงนี้ที่ผมอยู่ตรงนี้คือ อ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แม่น้ำตรงนี้คือแม่น้ำตาปี สะพานข้ามตรงนี้เรียกว่าสะพานสะพานลำพูนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะมีเกาะลำพู เกาะลำพูแล้วก็ฝั่งทางนู้นก็จะไปบางใบไม้แล้วก็วิ่งกลับ ย้อนขึ้นไปหาอำเภอไชยาอำเภอ อ่าท่าชนะอำเภออะไรแล้วก็เข้ากรุงเทพฝั่งทางนู้นคือทางเข้ากรุงเทพนะครับ ส่วนฝั่งทาง ส่วนทางฝั่งทางทางฝั่ง ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำก็จะเป็นศาลหลักเมืองจังหวัด สุราษฎร์ธานี
ก็จะมี
ศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นศาลหลักเมืองที่เปลี่ยน สีสวยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ เห็นไหมครับแหลมๆคือมันมีรถขายอ่าขาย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 เรียกว่าขายลูกชิ้นขายของกินอ่ะเขาเปิดเพลงอยู่ ก็เลยไม่อยากจะเดินไปนะครับ ก็เลยเอาเอาแค่มุมมองเฉยๆก็พอ ญาน้องคุณสวัสดีครับแม่ทองใบสวัสดีครับ โอ้เพื่อนๆมากันเร็วมากสิบแปดล้านดวงใจ
ครับไม่ต้องไป
อ่าแม่น้ำตาปีนะครับแม่น้ำตาปีเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่สุดของภาคใต้นะครับ
แม่น้ำตาปี
ถ้าถ้าเปรียบอ่ากับภาคอื่น
แม่น้ำตาปีเป็นแม่น้ำสายใหญ่
แม่น้ำตาปีในความ
ใต้
ช่วงที่กว้างที่สุดก็
ถ้าเปรียบ
ผมว่ามันก็ใกล้เคียงเกือบเกือบเจ้าพระยานะแต่มันไม่ได้
กับภาคอื่นแม่น้ำตาปีความ ช่วงที่กว้างที่สุดก็
เจ้าพระยาฝั่งทางพวกนอกๆเมืองก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่น่าจะพอๆกับแม่น้ำตาปี
ว่ามันก็ใกล้เคียง เจ้าพระยา แต่มันไม่ได้ เจ้าพระยาฝั่งทางพวกนอกๆเมืองก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่
ไม่งั้นก็อยู่ตรงปากน้ำโพถ้าใครอยู่นครสวรรค์ถ้าเห็นแม่น้ำปากน้ำโพ อ่า
ไม่งั้นก็อยู่ตรงปากน้ำโพ
อ่าปากน้ำโพแล้วมาหาเจ้าพระยาตอนต้นนะครับ
ปากน้ำโพ
ตั้งแต่แยกปากน้ำโพลงมา มันก็จะประมาณนั้นครับ
น้ำโพแล้วมาหาเจ้าพระยาตอนต้นนะครับตั้งแต่แยก
ความกว้าง จริงๆผมเคย
มันก็จะประมาณ
พี่เตือนใจสวัสดีครับ
ความกว้าง
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาไลฟ์สดของนกขมิ้น
ผมเคย
on tour เนาะมากันทุก
เตือนใจสวัสดีครับ
ภูมิภาคเลยตอนนี้
นะครับที่เข้ามา
พี่ยุพินวันนี้ขาล้อก็มานะพี่สีพี่สีบาน
ภูมิภาคเลยตอนนี้
เออดีใจนะครับยายภัยครับ เจวา
บาน
โอ้มากันจนอ่านไม่ทันเลยขอบคุณทุกสติกเกอร์นะครับ
ใจนะครับยายไพครับเอวา มากันจนอ่านไม่ทัน
ตรงฝั่งตรงตรงลงถัดจากสะพานไปมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเกาะลำพู มันจะเป็นลักษณะเป็นเกาะ
ตรงตรงลงจากสะพานไป
ตรงกลาง คือแม่น้ำจะโอบล้อมเกาะครับ
เกาะละ
แม่น้ำอ่าเวลาหน้าน้ำเนาะน้ำมันก็จะหลากแล้วก็เซาะ เซาะเซาะเซาะฝั่งเซาะฝั่งเข้าไปครับจนมันเกิดอ่าดอนอยู่ตรงกลางที่เป็นเกาะเขาเรียกว่าเกาะลำพู แต่มันจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันมืดแล้วครับเกาะลำพูเขาจะเป็นอ่าไอสวนสาธารณะไว้ให้เราจ็อกกิ้งเพราะออกกำลังกายนะครับ
สวนสาธารณะไว้ให้เราช้อปปิ้ง
สะพานตรงนี้บางบางบางอ่าบางข้อมูลเขาก็เรียกว่าชื่อสะพานนฤทธิ์นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้หาข้อมูล แต่เฮ้ยเขาเรียกกันก็ส่วนมากจะสะพาน อ่าสะพานลำพู เพราะว่าฝั่งทางนู้นเป็นเป็นเกาะลำพูเขาก็จะเรียกกันง่ายๆสติกเกอร์ก็รวมมาเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับอ่า ที่สุราษฎร์ธานีผมเคยมาทำ มาทำคลิปดูหิ่งห้อยแล้วนะครับ
ที่สุราษฎร์ธานีผมเคยมาทำ
อ่าดูหิ่งห้อย ดูหิ่งห้อยจะอยู่ตรงไหน ฝั่งทางซ้ายนี่คือฝั่งที่มาจากภูเขานะครับ น้ำจะไหลมาจากทางซ้าย แล้วก็มาหาทางขวา ทางทางซ้ายก็คือไหลมาจากอำเภอท่าชนะอำเภอไชยา รวมกันลงมาอ่า อ่าจากไอ อำเภอคีรีรัตน์น้ำทุกอย่างจะมาลงตรงนี้หมดเลยครับ อำเภอคีรีรัตน์อำเภอพุนพิน จะไหลมารวมกันที่นี่แล้วออกจากออกปากทะเลตรงนี้ อืมปากทะเลตรงนี้ตรงอ่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าบ้านดอนนะเขาเรียกว่าอ่าวบ้านดอน ตรงนู้นครับมันจะมีแสงไฟอยู่ ผมไปไม่ถึงหรอกถ้าเดินไปมันก็จะไกลอยู่ มันจะไปไม่ถึงตรงนี้อ่าวบ้านดอนก็จะออกทะเลฝั่งทางนี้น้ำจะออกทางนี้นะครับ ออกทะเลวันนั้นผมพาไปดูหิ่งห้อยนะถ้าอยู่ในคลิปมันจะมีอยู่นะครับชมหิ่งห้อย อ่าที่สุราษฎร์ธานีนะครับคลิปเก่าๆผม ผมพาลงลงเรือไปเลยครับลงไปตอนสองทุ่มนี่แหละครับไปดูหิ่งห้อยเหมือนอัมพวาเลยครับเหมือนกันเพราะว่า อ่าสาเหตุที่ที่นี่มีหิ่งห้อยเยอะเพราะว่า อ่า เขามีต้นลำต้นลำพู ต้นลำพูจะเยอะต้นลำพูจะเป็นที่อยู่ของหิ่งห้อย ต้นลำพูก็เป็นไอ้ไม้ไอ้ตระกูลเหมือนพวกกงกลางครับที่อยู่ริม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 น้ำอ่ะหิ่งห้อยก็จะชอบไปเกาะ เขาก็เลยเรียกเรียกเรียกอ่าเกาะนี้ว่าเกาะลำพูนะเพราะว่ามี มีต้นลำพูแล้วก็หิ่งห้อย ผมก็เคยมามาพามาชมหิ่งห้อยแล้วรอบนึงแต่ว่า หิ่งห้อยสมัยนี้มันก็จะไม่เหมือนสมัยก่อนเหมือนที่เหมือนอัมพวาเหมือนอะไรครับเพราะว่ามันจะน้อยลงคือธรรมชาติมันความสมบูรณ์มันลดลง มันก็หิ่งห้อยมันก็จะน้อยแต่มันก็คือมองเห็นบรรยากาศของของการล่องเรือชมหิ่งห้อยนะคิดดูนะล่องเรือไปแบบมืดๆอย่างนี้แหละครับ ไปแล้วก็ไปผ่านหมู่บ้านหมู่บ้านชาวประมงหมู่บ้านชาวประมง เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันพอจะชี้ให้ดูได้ไหม พามาชมบรรยากาศยามค่ำคืนของเมือง สุราษฎร์ธานีนะครับ นี่ก็เพิ่งรู้นะว่าเป็นสุราษฎร์ธานีเป็น บ้านน้องกาซ่า เพราะว่าเมื่อวานนั้นผมไปไลฟ์ที่หาดหาดสำเร็จน้องบอกว่าเป็นบ้านน้องนั่นครับหมู่บ้านหมู่บ้านประมงตรงนั้นคือที่ขึ้นเรือของอ่าเรือเรือที่จะไปดูหิ่งห้อยครับขึ้นอยู่ตรงท่าเรือตรงนั้นแล้วก็จะมีเรือใหญ่ที่จะไปเกาะเต่าเกาะพะงัน อ่าเกาะสมุยครับที่เป็นเรือนอนข้ามคืนมันจะจอดอยู่ตรงนี้ ท่าเรือ แล้วก็หมู่บ้านชาวประมงก็คือนั่งเรือข้ามฟากไป อ่าพอเราเหมาเรือไปข้ามฟากไปแล้วก็เข้าตรงซอกนั้นเป็นเรือเป็นหมู่บ้านชาวประมงสวยมากบ้านอยู่กลางน้ำทุกหลังเลยแล้วเปิดไฟพร้อมกันแล้วไฟมันส่องลงน้ำอ่ะแล้วเราก็ล่องเรือผ่าแสงไฟนั้นเข้าไปสวยมากไปไปชมได้นะครับในในคลิปเก่าๆของผมผมเคยทำไว้ คืออยากให้ชม แต่ไอ เคยทำไว้แต่ มันแต่มาทำช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ช่วงอยู่กลางยุคโควิดพอดี ผมเลยไม่ได้พาพาพาไปเกาะเต่าหรือว่าไปเกาะพะงันที่ที่นอนบนเรือไปอ่ะเป็นเรือนอนเรานอนยาวๆไปเลยอุ้ยข้างล่างมากันเยอะเลยทักทายไม่ทันเลยนะครับ น้องวิน้องวิอ่าชาดำ มาดามละลา ผู้หญิงต้องแก่งพี่ยุพินวันนี้ขอร้อลุงอานนท์ แม่หมีก็ยังมาตั้งแต่แรกนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ แม่เยียแม่เยียก็ไม่พลาดนะครับแม่เยียนี้ผมไลฟ์สามครั้งแม่เยียก็ไม่เคยพลาดเลยแม่ทองใบก็ยังเกาะติดแน่นนะครับเดี๋ยวเอาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งทางนู้นคือฝั่งออกทะเลนะทางฝั่งขวาเมื่อกี้ฝั่งออกทะเล แต่ฝั่งทางนี้ก็คือฝั่ง ฝั่งเข้าจังหวัด ตัว ไฟไฟของที่นี่ไงก็มันจะเหมือนเหมือนเหมือนไฟเส้นระบำอะนะมันก็จะ สลับแสงสีอยู่ทีแรกผมคิดว่าจะเดินขึ้นไปบนสะพานเพราะสะพานมันจะเดินขึ้นได้จะมีฟุตบาทแต่มานั่งคิดอีกทีว่าพอเราไปบนสะพานเสียงมันจะต้องดังเพราะเสียงรถมันจะก้อง เพราะรถมันยังเยอะอยู่ผมก็เลยเลือกเลือกที่จะมามุมนี้ยายไพขอบคุณครับยายไพเจ๊ปุ๊กก็ยังสาดสติกเกอร์มาตลอดนะครับขอบคุณทุกสติกเกอร์ อ่ายายโฉมสวัสดีครับ ยายโฉมก็มัดรวมครับสวัสดี หมาคุงป้าแมมป้าแมมสวัสดีครับ วันนี้ดีหน่อยเอาโทรศัพท์มาสองเครื่องนะไม่งั้นดูคอมเมนต์เพื่อนไม่ได้เลย ขอบคุณสามสิบสี่ล้านดวงใจนะครับกับสิบแปด love เอ๊ะทำไม love น้อยกว่าคนดูเอ่ยมีใครลืมไหมเนาะ คุณวรนันท์สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ พี่สุคิดถึงบ้านไหมพี่สุพี่สุกลับมาเมืองไทยวันไหน สวัสดีทุกท่านทักทายไม่ทั่วถึงตาลาย <laughs> เออยายไพอย่าว่าแต่ยายไพครับตอนนี้ผมก็ตาลายแล้ว <laughs> คน คนทำช่องเองคนดูเองก็ยังตาลายนะครับหลาแสนดีก็ยังอยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับคือเอาพี่สาวย้อ พี่สาวย้อพี่สาวย้อจะมาด้วยเหรอวันหลังก็จะพาล่องเรือนะอยากทำดัดพาไปล่องเรือเหมือนพี่สาวย้อเหมือนกันนะ ตอนกลางคืนเนี่ย พอนี่ล่องเรือเข้าหมู่บ้านประมงสวยมาก ฟินมาก แล้วเวลาแบบกลางคืนเราแต่อ่าที่นี่การสัญจรทางน้ำเขาไม่ได้วุ่นวายเหมือนเหมือนเจ้าพระยานะพี่สาวย้อเวลามันล่องไปแล้วมันล่องนิ่งขึ้นจะนิ่งแล้วก็เรียบ มันมันดูมันฟินมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะพามาน้องวุ้นเส้นสวัสดีครับวุ้นเส้นเล่นหรือว่าพ่อเล่นเอ่ยวุ้นเส้นก็
วุ้นเส้นสวัสดีครับวุ้นเส้นเล่นหรือว่าพ่อเล่นเอ่ยวุ้นเส้นก็
ย่าน้องคุณก็ยังอยู่นะครับพี่วรนันท์สวัสดีรอบห้องครับ
ย่าน้องคุณก็ยังอยู่
ป้าแหม่มป้าแหม่มก็ยังอยู่อาจาราบ้านสวนอาจาราบ้านสวนมาทันไลฟ์สดครั้งแรกดีใจนะดีใจด้วยนะพี่อัจฉรา
บ้านสวนมาทันไลฟ์สดครั้งแรก
ขอบคุณสามสิบห้าล้านดวงใจยี่สิบเก้า love นะครับยังหายไปอยู่ love ผมยังหายนะ ตัวอสวัสดีครับตัวอก็มานะ ฝากช่องทีมงาน ของนกขมิ้นนะครับที่อยู่ทีมฝั่ง ฝั่งไลน์นะครับมีตัวอ Family นะครับมี น้องโกเก๋นะครับน้องโก แล้วก็นกน้อย Channel นะครับ แต่นกน้อยยังยังคงจะติดธุระอยู่ ลุง มาดามก็ยังอยู่นะครับพี่ทรงพลสวัสดีครับพี่ทรงพลครูชุมาไหม หรือมัวแต่อ่านคอมเมนต์ยังไม่ได้บอกเลยนี่คือไอ้ <laughs> บ้านดอนนะครับแม่น้ำตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสะพานนี้เขาเรียกว่าสะพานข้ามแม่น้ำตาปีไปฝั่ง บางใบไม้บางใบไม้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะที่ที่ที่สวยเพราะว่า เพราะเพราะว่าอ่า เขาจะมีล่องเรือล่องเรือไป ตามอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสวนสวน อ่าป่าปาล์มป่าปงป่าจากอะครับป่าจากอะบางคนก็จะเรียกลูกป่าลูกจากบางคนจะว่าลูกชิด นะครับมันจะเป็นเป็นเป็นดงเลยเป็นให้เรือล่องเรือลอดลอดลอดไปสวยมาก ผมเห็นเขาไปกันแล้วผมผมอยากจะไปแต่ผมจะไปสักครั้งหนึ่ง พี่สีบานบอกว่ามีใครมีใครเหลืออ้าวเท่ากันแล้วพี่สีบานสามสิบเอ็ดต่อสามสิบเอ็ดเลิฟ แล้วก็ สามสิบเอ็ดล้านดวงใจเท่ากันแล้วขอบคุณนะครับพี่ทรงพลขอบคุณนะครับพี่เสายอ สู้เมืองนอกได้หรือเปล่าเนาะพี่เสายอ จริงๆอยากจะพาเดินไปนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่ารถเขาปิดยัง รถเขาปิดเพลงยัง แป๊บหนึ่งนะครับ ใครที่มาทีหลังนะครับยังไม่ได้ดูเนาะ นู่นศาลหลักเมืองจังหวัด ศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อกี้สีม่วงไหมตอนนี้เป็นสีชมพู นี่ต้นโพนะต้นโพ มาชมวิวกันยามค่ำคืนของสุราษฎร์นะครับมากรุงก็ยังอยู่พี่โสระยาก็ยังอยู่ครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเดินไปถึงไหนได้ ตรง แล้วก็จะมีคนมาหาปลาอยู่เงี้ย มีคนหาปลาด้วย ตาลายค่ะทักทายไม่ด้วยคุณบรนันท์ไม่เป็นไม่ไรครับผมก็ตาลายลายเหมือนกันทุกคนเลย ก็มีคนมาหาปลานะ สองล้อสวัสดีครับ คุณแตง ชาดำ เอ้ยพิมพ์เอ้ยพิมพ์เอ้ยพิมพ์จากลอนดอนนะครับ เอ้ยพิมพ์ก็มาแล้ว มาไกล ป้าแหม่ม ตอนนี้ก็ยี่สิบเก้าล้านดวงใจนะใกล้เข้ามานะผมเดินเข้ามาใต้สะพาน มาได้ ไลฟ์นี้ก็ไลฟ์สั้นๆนะครับผมเดี๋ยว ก็จะรบกวนเวลาเพื่อนๆอยู่ ตอนนี้เหรอผมขึ้นตอนสิบห้าตอนนี้สามสิบ สิบห้านาทีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์เขาเปลี่ยนสีก่อนฝั่งทางนี้ศาลหลักเมืองนะ ศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์อ่ะ คนก็จะมาแก้บนมาขอพรเหมือนเหมือนศาลหลักเมืองของจังหวัดทั่วๆไปครับ แต่เขาจะ อ่า สีสันก็จะสวยงามแล้วก็มี อ่า การก่อสร้างการที่เป็นเอกลักษณ์นะที่เป็นเอกลักษณ์ผมว่าสวย สวยสวยพอๆกับศาลหลักเมืองของประจวบก็สวยนะเดี๋ยวผมวันหลังผมถ่ายมาให้ดู แต่ละจังหวัดก็จะเด่นๆทั้งนั้นเลยศาลหลักเมืองแล้วก็ศาลหลักเมืองชุมพรก็กำลังทำผมก็ว่าน่าจะอลังการงานสร้างไม่แพ้กันนะ ยายไพก็ยังอยู่เจ๊พิมพ์ก็ ทักกันมารัวๆเลยนะครับผมก็ตาลายเหมือนกันนะครับอย่าว่าแต่คนข้างล่าง อ่าพี่มนทาก็เข้ามาแล้วนะครับพี่มนทาเข็มหมุด ชุนัญญาพี่ชุก็มานะครับ ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับมากันล้นหลามจริงๆ เอ๊ะทำไมไม่เปลี่ยนสีแล้วว่าจะให้ดูสีอื่น ปกติเห็นมันจะจะเปลี่ยนสีตลอดนะศาลหลักเมืองแต่ละจังหวัด เนาะ คุณนางงามสวัสดีครับคุณนางงามก็เข้ามานะครับดีใจดีใจดีใจก็เข้ามา โอ้เพื่อนเข้ามาเยอะเลย รัวๆไม่ตัดเอาให้ดูอีกนิดนึงนะคนมาทีหลังนะ รถไฟ อ่าไฟ จริงๆถ้ามีดนตรีด้วยจะสวยนะไฟ ไฟกระพริบไฟ แสงสีเสียงของถ้ามันเป็นแสงสีเสียงมันน่าจะสวยงามมากเหมือนเหมือนสะพานเหมือนเหมือนสะพานที่เมืองกาญเลยครับสะพานข้ามแม่น้ำแควเลย อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับความเก่าแก่ผมว่าก็พอสมควรนะสะพานนี้ คอมเมนต์ก็ไหลผมก็จับคอมเมนต์ไม่ทันพี่ปอแดงสวัสดีครับพี่ปอแดง พามาชมยามค่ำคืนของแม่น้ำตาปี ของจังหวัดสุราษฎร์นะครับพี่ปอแดง อ่าพี่นางงามพี่นางงามมาแล้วก็ทักทายก่อนเลยครับทักทายพี่สาวย้อนางเอกของเขาก่อนเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับขอบคุณพี่ศรีบานขอบคุณ ทีมงานนกขมิ้นทีมงานน้องวิทีมงาน ไลฟ์สดทุกสายเลยนะครับทั้งสายยุโรปสายญี่ปุ่นพี่นานคร ขอบคุณจริงๆครับ วันนี้คือ เห็นมันสวยเนาะก็เลยขึ้นขึ้นไลฟ์โดยโดยไม่ได้แจ้งเพื่อนๆเท่าไหร่ก็แต่เพื่อนๆมาขนาดนี้ก็ถือว่าดีใจมากแล้วนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วชมวิวแม่น้ำตาปี มันเปลี่ยนสีนะตอนที่แรกเรามาไม่ใช่สีนี้เนาะ ท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกท่านที่ให้กำลังใจรายการนกขมิ้น on tour มาด้วยดีตลอดมาแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ ใครอ่า ใครมีปัญหาอะไรก็ขอให้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีงานการสำเร็จลุล่วงเที่ยวก็เที่ยวให้สนุกนะครับ ใครใครอยากเที่ยวอยากไปไหนไม่รู้จะเที่ยวไหนก็ดูในช่องนกขมิ้นแล้วก็ทักทายกันมาได้นะใต้คอมเมนต์ ผมมีที่เที่ยวทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะ ผมอุบไว้อยู่ผมปล่อยทีละทีละนิดทีละหน่อยให้ให้ให้มันมีเนื้อหาในช่องไปเรื่อยๆนะแต่จริงๆผมผมมีข้อมูลเยอะถ้าใครอยากเที่ยวอยากอะไรก็ติดต่อผมมานะครับ โอเคครับทุกท่านบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลยทักทายไม่ทั่วถึงบ๊ายบายบ๊ายบายสติกเกอร์รัวๆขอบคุณครับจุ๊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 บ